วันนี้ Wonder Wheel ยังอยู่ที่เรื่องราวบนโลก2ล้อครับผมกับชายคนนี้มาร์ค มาเกสแชมป์โลก 8 สมัยผู้ได้รับสมญานามว่าเด็กระเบิดที่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยเหตุใดเขาถึงล้มในการแข่งขันบ่อยและเหตุใดที่เขาไม่เคยเข็ดและพร้อมที่จะบวกต่อไปเรื่อยๆติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวของเขาได้ที่นี่ครับผม
Wonder Wheel มหัศจรรย์ยานยนต์กับคนรักความเร็ว เล่าเรื่องโดยเจษฎาบุญประสม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Wonder Wheel มหัศจรรย์ยานยนต์กับคนรักความเร็วโดยผม JVP เจษฎาบุญประสม เรื่องราวบนโลกความเร็วทั้ง 2 ล้อ 4 ล้อ ไม่ว่าจะเป็นในสนามแข่งบนท้องถนนบอยมังงะอนิเมะซีรีส์หรือว่าภาพยนตร์มีมาให้ได้รับชมรับฟังกันที่นี่เช่นเคยนะครับอย่างที่เราได้กล่าวไปวันนี้เป็นเรื่องราวของมาร์ค มาเกสแชมป์โลกมอเตอร์ไซค์ทางเรียบ 8 สมัยผู้ได้รับสมญานามจากสื่อไทยนี่แหละครับว่าเด็กระเบิดจะว่าไปแล้วเนี่ยการที่สื่อไทยตั้งฉายาให้มาร์ค มาเกสว่าเด็กระเบิดเนี่ยไม่ได้มาเพราะโชคช่วยจริงๆครับเพราะว่านับตั้งแต่เขาเข้าสู่การแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบชิงแชมป์โลกครั้งแรกเมื่อปี 2008 กับรุ่น 125 cc ซึ่งปัจจุบันนั่นคือ Moto3 นะครับแต่เปลี่ยนรถเป็น 250 cc แล้วเจ้าตัวก็โดดเด่นเลยครับกับสไตล์การขับขี่ที่ดุดันก้าวร้าวบ้างเป็นบางครั้งเสี่ยงเป็นเสี่ยงลุยเป็นลุยนี่ไม่ใช่สไตล์การขับขี่ที่เพียงแค่เรียกเสียงฮือฮาจากผู้ชมเท่านั้นแต่มันยังเป็นเบื้องหลังความสำเร็จสู่การเป็นแชมป์โลก8สมัยของเขาอีกด้วยมาร์ค มาเกสเคยพูดแบบนี้ครับผมไม่ได้ทำเพราะผมชอบนะแต่ผมทำว่าผมต้องทำกับการที่ว่าจะต้องทิ้งโค้งด้วยองศามากมายถึง60กว่าองศาบางที70องศาก็มีซึ่งแม้เจ้าตัวเนี่ยถึงจะเข้าโค้งแบบแทบจะเรียบไปกับพื้นแต่รถก็ยังไม่ล้มแต่อย่างใดถึงสไตล์การขับขี่ที่ดุดันจะทำให้มาร์ค มาเกสก้าวไปสู่ชัยชนะก้าวไปสู่ตำแหน่งแชมป์โลกแต่บางครั้งมันก็เป็นดาบสองคมครับผมเพราะว่าความดุดันที่มากเกินไปเนี่ยย้อนกลับมาทำร้ายตัวเขาหลายต่อหลายครั้งตัวอย่างก็คงจะเป็นอย่างใน MotoGP ฤดูกาล 2015 ซึ่งฤดูกาลนั้นมีถึง 6 สนามที่มาร์ค มาเกสไม่จบการแข่งขันส่วนใหญ่คือล้มเองทั้งนั้นครับผมปีนั้นเจ้าตัวจบที่อันดับ 3 ตามหลังฮอร์เฮ โรเลนโซแชมป์ในปีนั้นแล้วก็วาเลนติโน รอสซี่ มาเกสในปีนั้นนี่มีคะแนนตามหลังแชมป์โลกอย่างโรเลนโซเกือบ100 คะแนนเลยทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามครับมาร์ค มาเกสกลายเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่ทำให้การแย่งแชมป์โลกปีนั้นลุ้นถึงสนามสุดท้ายซึ่งคาดว่าน่าจะมีโอกาสได้เล่าอีกในโอกาสต่อไปนะครับส่วนอีกซีซั่นหนึ่งที่คงไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือซีซั่น 2020 สนามแรกที่เฮเรสประเทศสเปน นี่คือ race ที่เปลี่ยนชีวิตของมาร์ค มาร์เกซในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเลยทีเดียว เพราะว่าเจ้าตัวล้มไป 2 รอบ รอบแรกล้มกลับมายกรถขี่ต่อทำอันดับไล่มาเรื่อยๆจนถึงอันดับ 3 มีลุ้นจะชนะซะด้วยซ้ำแต่เจ้าตัวล้มอีกรอบ และรอบนี้สาหัสถึงขนาดที่ว่าแขนขวาของเขาหัก จริงอยู่เขากลับมาได้ในสนามต่อมา แต่ว่าความรู้สึกที่มันไม่เหมือนเดิมทำให้เขาต้องถอนตัว และกลายเป็นว่าแขนขวาที่หักของเขาในคราวนั้น มันได้กลายเป็นแผลเรื้อรัง ไม่ว่าจะเป็นกระดูกที่หักซ้ำเพราะว่าเจ้าตัวไปเปิดประตูรับหมาเข้าบ้าน ไม่ว่าจะเป็นแผลที่ติดเชื้อจากการผ่าตัดจนต้องผ่าใหม่ รวมไปถึงการงอกของกระดูกที่ผิดรูปทำให้เจ้าตัวทนทุกข์ทรมานไปถึง 2 ปีเต็มๆ จนในปี 2022 เจ้าตัวต้องเข้าผ่าตัดเป็นหนที่ 4 และหนนี้ก็คือการต้องทำให้แขนหักอย่างจงใจจากทีมแพทย์อีกครั้งเพื่อจัดรูปกระดูกเข้าไปใหม่ อย่างไรก็ตามครับ ถึงแม้เจ้าตัวจะมีข้อเสียในเรื่องความมุ่งมั่นความดุดันที่มากเกินไป แต่มาร์ค มาร์เกซเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เขาปรับปรุงข้อเสียต่างๆ ไม่ใช่ว่าเขาลดความดุดันลงนะ เขายังดุดันเหมือนเดิม ยังคงสมฉายาเด็กระเบิดเหมือนเดิม ยังไม่กลัวที่จะแซงใครในจังหวะที่หลายๆคนคิดว่าไม่ควรจะแซงเหมือนเดิม ยังเทโค้งชนิดศอกเลียดพื้นเหมือนเดิม เพียงแต่เพิ่มความรอบคอบให้มากขึ้น ซึ่งสิ่งนั้นส่งผลมาก็คือแชมป์โลก MotoGP ตั้งแต่ปี 2016 ถึง 2019 4 ปีติดต่อกัน จนเป็นแชมป์โลก 8 สมัยนั่นเอง นอกจากเรื่องสไตล์ความดุดันของเจ้าตัวแล้วเนี่ย อีกหนึ่งกุญแจสำคัญที่ทำให้มาร์ค มาร์เกซกลายเป็นยอดนักบิดอย่างเช่นทุกวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องการตอบสนองอันรวดเร็ว ฉับไว และทันต่อสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น ตัวอย่างชัดๆก็คงจะหนีไม่พ้น MotoGP สนามสุดท้ายฤดูกาล 2017 ครับ ที่บาเลนเซียประเทศสเปน ในปีนั้นเจ้าตัวลุ้นแชมป์โลกกับอันเดรีย โดวิซิโอโซถึงสนามสุดท้ายเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าสถานการณ์ของมาร์ค มาร์เกซจะได้เปรียบก็ตาม แต่หลายๆคนรู้ดีว่าอย่าไว้ใจอะไรกับมาร์ค มาร์เกซเพราะอย่างที่เราได้กล่าวกันมาร์ค มาร์เกซลงแข่งแต่ละสนามไม่ได้หวังแค่จบการแข่งขันมาร์ค มาร์เกซหวังถึงชัยชนะเสมอ และด้วยความเป็นคนคิดบวกเจ้าตัวนี่แหละครับบวกที่ว่าไม่ได้มองโลกในแง่ดีนะบวกความเร็วเข้าไปเรื่อยๆไอ้ด้วยความคิดบวกนี่แหละที่ทำให้หลายๆคนเสียวว่ามาร์ค มาร์เกซจะล้มซะก่อน แล้วมันก็มีจังหวะที่มาร์ค มาร์เกซเกือบจะล้มจริงๆ จังหวะนั้นจำได้เลยครับมาร์ค มาร์เกซแซงโยฮันซาโก้ขึ้นนำในช่วงทางตรง ก่อนที่จะต้องเข้าโค้งแรกซึ่งเป็นโค้งซ้าย ปรากฏว่ามาร์ค มาร์เกซเข้าลึกไปหน่อย เกือบจะล้ม แต่เจ้าตัวใช้เข่าใช้ศอกเซฟรถดันตัวเองขึ้นมาได้ ถึงแม้จะเสียอันดับจากการแข่งขันไป แต่ว่ามาร์ค มาร์เกซยังไม่ล้ม โอกาสการเป็นแชมป์โลกยังอยู่ในมือของเขา และหลังจากนั้นกลายเป็นว่าฮอเฮโรเรนโซ teammate ของโดวิซิโอโซในปีนั้น รวมถึงตัวของอันเดรีย โดวิซิโอโซเองล้มซะเองครับทำให้มาร์ค มาร์เกซเป็นแชมป์โลกปี 2017 จังหวะต่างๆ เหล่านี้เนี่ยหลายๆคนที่เป็นแฟนกีฬาความเร็วโดยเฉพาะแฟน MotoGP เนี่ยมักจะเรียกสไตล์การเซฟรถของมาร์ค มาร์เกซว่าการเซฟรถที่ทำลายทุกกฎฟิสิกส์นี่คือสิ่งที่ คุณจะได้เห็นเป็นประจำเวลาที่คุณเห็นมาร์คมาเกสแข่ง ซึ่งมาร์คมาเกสบอกแบบนี้ครับ มันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ หลายๆคนมักจะถามผมถึงเรื่องนี้นะ แต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ผมก็แค่ทำมันตามที่มันควรจะทำเท่านั้นเอง นอกจากนี้ยังขยายความต่อนะครับ เพราะว่าแม้แต่ทีมงานของมาร์คมาเกสเองก็ยังถามว่าจังหวะเมื่อกี้เซฟรถไปได้ยังไง มาร์คมาเกสตอบแบบนี้ครับ ก็ผมสูญเสียการบังคับที่ล้อหน้า grip ล้อหน้าหาย สิ่งที่ผมทำก็คือกดข้อศอกให้ต่ำลง จากนั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ บางครั้งผมก็เปิดคันเร่งเพิ่มเพื่อเพิ่มความเร็ว บางครั้งก็ต้องลดความเร็วลง มันเป็นเรื่องที่ยากจะเข้าใจ แต่ว่ามันเป็นไปอย่างนี้แหละ นั่นแหละครับคำตอบเบื้องหลังการเซฟรถที่ทำลายทุกกฎฟิสิกส์ของมาร์คมาเกส ไม่ใช่แค่เรื่องสไตล์ ไม่ใช่แค่เรื่องการตอบสนอง มันยังมีอีกหลายเคล็ดลับหลายเบื้องหลังครับ ที่ทำให้มาร์คมาเกสเนี่ยเป็นยอดนักบิดในวงการความเร็วโลก2ล้อ อีกสิ่งต่อมาก็คือมาร์คมาเกสเป็นนักบิดที่แทบจะไม่กลัวอะไรเลย สิ่งหนึ่งที่คงจะปฏิเสธไม่ได้ในการแข่งรถมอเตอร์ไซค์ก็คือ คุณต้องล้ม จะล้มด้วยความเร็วสูงด้วยความเร็วต่ำจะล้มมากล้มน้อยกี่ครั้ง การล้มถือเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้กับนักแข่งมอเตอร์ไซค์ทุกคน มาร์คมาเกสก็เช่นกัน เอาเป็นว่าอย่างในปี 2017 และ 2018 ซึ่งมาร์คมาเกสเป็นแชมป์โลก MotoGP นะฮะสองซีซั่นดังกล่าวเนี่ยเด็กระเบิดคนนี้คือคนที่ครองสถิติล้มมากที่สุดในการแข่งขัน MotoGP ตลอดฤดูกาลที่ว่าด้วย 2017 ล้มไป 27 ครั้ง 2018 ล้มไป 23 ครั้ง แต่ผลลัพธ์คืออะไรล่ะ แชมป์โลกไงครับ คำถามคือความกล้าที่มากกว่าคนอื่น ความกลัวที่น้อยกว่าคนอื่นของมาร์คมาเกสเกิดขึ้นตอนไหน คำตอบก็คือตั้งแต่ตอนเด็กนั่นแหละครับ มาร์คมาเกสบอกว่าผมเริ่มฝึกมอเตอร์ไซค์มาตั้งแต่อายุประมาณ 4-5 ขวบ เริ่มด้วยรถ dirt track กับมอเตอร์ครอสซึ่งเป็นการทางฝุ่น มันทำให้ผมรู้ว่าการล้มเนี่ยไม่ใช่เรื่องเลวร้าย เพราะสภาพสนามที่มันเป็นทางฝุ่นเนี่ยคุณอาจจะล้ม 3-4 ครั้งในรอบเดียวก็เป็นได้ และที่สำคัญที่สุดก็คือมันทำให้คุณรู้ขีดจำกัดของตัวเองว่าเฮ้ยโค้งนี้ เข้าได้เร็วแค่ไหน โค้งนี้ต้องอย่างไร จากนั้นน่ะเหรอก็แค่หยิบมอเตอร์ไซค์แล้วขี่ต่อไปเท่านั้นแหละครับ มันมีสุภาษิตหนึ่งที่อยู่คู่กับวงการมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง MotoGP มาอย่างยาวนานก็คือการสอนนักบิดที่เร็วให้หยุดการล้มให้หยุดการเกิดอุบัติเหตุนั้น ง่ายกว่าการที่จะสอนให้นักบิดที่ขี่ช้าขี่ให้เร็วขึ้น มองในมุมหนึ่งมาร์คมาเกสดูจะไม่จำเป็นที่ต้องใช้ทฤษฎีนี้ แต่มองอีกมุมหนึ่งนี่ก็เป็นสุภาษิตที่เข้ากับมาร์คมาเกสได้ดีเหมือนกัน เพราะว่าการล้มของเขาทุกครั้งมันทำให้เขาได้เรียนรู้ว่าคุณจะเข้าเขาครั้งต่อไปให้เร็วประมาณเดิมได้อย่างไร โดยที่ไม่เกิดอุบัติเหตุ ด้วยประสบการณ์ด้วยการเรียนรู้เนี่ยแหละครับมันทำให้มาร์คมาเกสเนี่ยเติบโตในเส้นทางโลกสองล้ออย่างรวดเร็ว และทำให้เขากลายเป็นแชมป์โลก MotoGP อายุน้อยที่สุดตลอดกาล 20 ปี 266 วันในตอนที่คว้าแชมป์โลก MotoGP สมัยแรกเมื่อปี 2013 นอกจากเรื่องความกล้าบ้าบิ่น ความเร็ว การเรียนรู้อะไรต่างๆเหล่านี้แล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้มาร์ค มาร์เกซเป็นยอดนักบิดได้ก็คงจะหนีไม่พ้นคำว่าความแข็งแกร่งครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คู่กับการแข่งขันมอเตอร์ไซค์เลยทีเดียว เพราะต้องไม่ลืมว่านักแข่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยกำลังควบคุมก้อนเหล็กที่น้ำหนักมากกว่า 100 กิโลกรัมอยู่ มันไม่ใช่แค่ควบคุมตอนที่ขับขี่ด้วยความเร็วสูงหรือขับขี่อย่างปกติเท่านั้น ตอนล้มคุณก็ต้องยกรถขึ้นมาเองให้ได้เพื่ออย่างน้อยๆมีโอกาสแข่งขันต่อและทำให้นักแข่งมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเลเวลสูงสุดอย่าง MotoGP ต้องฝึกฝนร่างกายต้องฟิตร่างกายให้พร้อมกับทุกสถานการณ์ มาร์ค มาร์เกซก็เช่นกันครับผม เจ้าตัวเนี่ยถึงกับว่ามีโปรแกรมการฝึกที่หลากหลายและซับซ้อนที่สำคัญออกแบบให้เหมาะสมกับร่างกายของเขาอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการฝึกสมาธิการจินตนาการหรือการสร้างภาพเสมือนจริงในการแข่งขันว่าหลับตานึกถึงโค้งนี้ควรจะต้องบิดยังไงเอียงตัวเข้าโค้งด้วยองศาประมาณไหน นักแข่งเหล่านี้มีการจินตนาการภาพไว้ในหัวหมดครับมาร์ค มาร์เกซก็เช่นกัน ทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละครับมันเลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมมาร์ค มาร์เกซถึงเป็นนักบิดที่สุดแกร่งใน MotoGP ที่แม้เจ้าตัวจะล้มสักกี่ร้อยครั้ง จะบาดเจ็บหนักมากี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ตาม เขายังกลับมาได้เสมอ และแม้การที่เขาแขนหักจาก MotoGP เมื่อฤดูกาล 2020 จะทำให้มาร์ค มาร์เกซเข้าสู่ช่วงฟอร์ม drop อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่สามารถคว้าแชมป์โลกได้ ชนะการแข่งขันแบบแทบนับครั้งได้ และหายหน้าจากการแข่งขันไปก็นานไม่น้อยในแต่ละช่วงแต่ละช่วงเพื่อไปรักษาตัว แต่ที่สุดแล้วมาร์ค มาร์เกซก็ยังกลับมาได้เสมอครับ และเราหวังว่าเราจะได้เห็นลีลาการซิ่งที่สุดระห่ำสมฉายาเด็กระเบิดของมาร์ค มาร์เกซไปอีกนานๆ นี่แหละครับเรื่องราวของมาร์ค มาร์เกซแชมป์โลกมอเตอร์ไซค์8สมัยที่ล้มกี่ครั้งเจ้าตัวก็ยิ่งเรียนรู้สู่การเป็นตำนานทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับเด็กระเบิดคนนี้บ้างครับ มีจังหวะการเซฟรถครั้งไหนที่ติดตาตรึงใจมากที่สุด บอกเล่ากันมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็อยากให้เราเล่าเรื่องไหนเกี่ยวกับเรื่องโลกความเร็วโลกโจรกรรมอีกบอกกันมาได้ในคอมเมนต์เลยเช่นกัน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมติดตามทุกช่องทางของทาง Main Stand เอาไว้ด้วยนะครับ Wonder Wheel วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ